สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูกรนะครับในรายวิชาศิลปะ วันนี้ครูกรจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของภาพพิมพ์นะครับ หลังจากที่เราได้ทำภาพพิมพ์จากแม่พิมพ์ธรรมชาติไปแล้ว วันนี้ครูกรจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการทำภาพพิมพ์อีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าภาพพิมพ์ฉลุ หรือภาพพิมพ์สเตนซิลนะครับ เป็นภาพพิมพ์ที่ ใช้การพิมพ์นะครับ ให้สีผ่านแม่พิมพ์ลงไปแล้วเกิดเป็นรูปภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพพิมพ์สเตนซิล จะเป็นลักษณะไหนนะครับ นี่คือผลงานที่สำเร็จแล้วนะครับ ลักษณะของงานภาพพิมพ์สเตนซิลจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เรามาดูขั้นตอนว่าจะมีขั้นตอน และวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ ต่อไปนี้ครูกรก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำภาพพิมพ์สเตนซิลนะครับ หรือภาพพิมพ์ฉลุนั่นเอง นะครับ อันที่หนึ่ง นะครับก็เป็นกระดาษ กระดาษเนี่ยครูกรแนะนำว่าให้เป็นกระดาษที่มีความหนานิดนึง เพราะว่าเวลาที่เราพิมพ์หรือใช้เป็นแม่พิมพ์ก็ตามนะครับ เวลามันโดนสีน้ำมันอาจจะพองหรือขาดได้ เพราะฉะนั้นกระดาษควรจะมีความหนาพอประมาณนะครับ อันที่สองนะครับก็ จะเป็น ดินสอนะครับ ก็ใช้ในการร่างแบบ ร่างแบบออกแบบต่างๆ ในการทำแม่พิมพ์นะครับ ต่อไปนะครับ อันที่สามนะครับก็จะเป็นมีดแกะนะครับ มีดแกะตัวนี้ ก็เป็นมีดคัตเตอร์ มีดแกะสติ๊กเกอร์ หรือ เป็น อุปกรณ์แกะต่างๆก็ได้นะครับ แต่ไม่ควรใช้แบบนี้นะครับ อันตรายนะครับ อันที่สี่นะครับ เป็นกรรไกรนะครับ ก็จะ มีความปลอดภัยกว่ามีดขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่ถนัดเป็นมีดแกะก็ให้ใช้เป็นกรรไกรก็ได้ อันที่ห้านะครับ เมื่อเรา แนะนำอุปกรณ์ในเรื่องของการทำแม่พิมพ์ไปแล้ว เรามาดูนะครับ ในเรื่องของสีนะ ก็คืออุปกรณ์จะใช้เป็นสีน้ำนะครับ อันที่ห้านี่จะเป็นสีน้ำ แต่ถ้าใครไม่มีสีน้ำสามารถใช้สีโปสเตอร์แทนได้ ครูกรแนะนำแค่สองสีนี้เท่านั้น ถ้าเป็นสีอื่นไม่แนะนำเพราะว่าเวลาใช้ อาจจะเปื้อนเสื้อผ้านะครับ แล้วซักไม่ออก อันนี้จะ เป็นผลเสียกับนักเรียนเองนะครับ แนะนำแค่สองอย่างนี้เท่านั้นนะ อันที่หกนะครับหลังจากแนะนำสีไปแล้วเรื่องต่อมาก็จะต้องเป็น จานสีแน่นอนนะครับจานสีหรือทาสีก็ให้ใช้ตามที่นักเรียนมีนะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนครูกรก็ได้ครับ อันที่เจ็ดนะครับก็จะเป็น นี่ครับ พู่กัน นะครับใช้ในการ ผสมสี หรือใช้ดีดสีนะครับอันนี้ก็จะรวมเรื่องของ แปรงไปด้วยนะครับตัวนี้ก็จะใช้ในการ ดีดสีนะครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ครับ
ครับ ต่อไปครูกรก็จะมาสาธิตขั้นตอนการทำภาพพิมพ์สเตนซิลนะครับ
สำหรับขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนการ ออกแบบก่อนที่จะทำการเจาะแม่พิมพ์นะครับ ก็จะทำการวาด นะครับ วาดเป็นแบบสองมิตินะครับคือมีกว้างมียาว ครับ ครับหลังจากเราได้แบบตามที่ต้องการนะครับเราก็จะทำเจาะ แม่พิมพ์ของเรานะครับให้เป็นรูเพื่อที่จะให้ เวลาเราดีดสีหรือหรือสแตมป์สีลงไปเนี่ยให้สีสามารถผ่าน แม่พิมพ์ของเราลงไปได้นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครูกรแนะนำว่า ถ้าเด็กๆจะทำอยู่บ้านนะครับให้ผู้ปกครองช่วย ทำ แม่พิมพ์เพราะว่าเรื่องของความปลอดภัย ถ้าเกิดว่าใช้เองเนี่ยไม่ระมัดระวังเรื่องของมีดมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ แต่ว่าในวิชาเรียนของครูกรนะครับก็จะมีแม่แบบให้นะครับ เป็นบางส่วนอาจจะเป็นเรื่องของปลาหรือ ส่วนประกอบอื่นๆ อันนี้ครูกรก็จะแกะไปเรื่อยนะครับจนจนกว่าจะ ครบ นะครับจนกว่าจะสมบูรณ์ หยุดแล้วนะ ครับหลังจากตัดไปสักพักแล้วครูกรก็ตัดจนเสร็จนะครับก็จะได้แม่พิมพ์ลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งสามารถให้สีผ่านลงไปได้
ครับสำหรับแม่พิมพ์เราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับครูกรได้ทำแม่พิมพ์ไว้หลายหลายอันนะฮะก็จะประกอบด้วยปลาทะเลนะครับก็ มีสาหร่าย นะครับ มีดาวทะเล นะครับแล้วก็มีปลาอีก หลายรูปแบบนะครับหลายตัว นี่ก็ใช่นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบอันนี้ก็เป็นก้อนหินนะครับก้อนหินใต้ทะเล
ครับหลังจากที่ เราได้แม่พิมพ์ เสร็จแล้วแล้วก็มาผสมสีเพื่อที่จะใช้ในการพิมพ์นะครับอันนี้ครูกรก็ผสมไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็ เลือกสีตามที่ต้องการหรือตามที่ชอบได้เลยนะครับบีบไปในจานสีของตัวเอง อันนี้ครูกรก็จะใช้ไม่เยอะมากนะครับ ก็จะผสมสีเร็วๆนิดนึงเพราะว่า เราจะใช้แปรงดีดเนาะถ้า ข้นเกินไปมันก็จะดีดไม่ออกนะครับ นี่ครูกรก็จะผสมเพิ่มอีกสีหนึ่ง ครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการพิมพ์นะครับครูกรก็จะใช้แม่พิมพ์นะครับเหล่านี้ที่ที่ได้ทำมานะครับในการพิมพ์จะใช้ดีดสีประกอบกันนะแต่นี้ครูกรจะทำภาพใต้ท้องทะเลนะครับก็เดี๋ยวทำโขดหินก่อนเลยอันดับแรกนะครับอ่าอันนี้เป็นแม่พิมพ์โขดหินนะครับ เดี๋ยวครูกรจะ วิวไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไปเลย แล้วก็วางแม่พิมพ์ตามจุดที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้สีนะครับ ในการดีดลงไปนะครับ หลังจากที่เราได้ก้อนหินแล้วนะครับครูกรก็จะมาพิมพ์ส่วนประกอบอื่นๆนะครับ ก็ตอนนี้ครูกรก็มีแม่แบบปลานะครับก็จะใช้แม่แบบปลา พิมพ์ปลาลงไปนะครับ อันนี้วางแม่แบบไปก่อนนะครับสีตรงนี้ควรจะแห้งก่อนนะครับ ในการพิมพ์ปลาครูกรจะใช้สีโทนฟ้าๆเขียวๆนะครับให้ ปลาดูมีความสดใสนะครับนี่ครูกรจะดิดสีฟ้าไปก่อน นะครับ นักเรียนชอบสีอื่นสามารถใช้สีอื่นได้นะครับ จากนั้นก็ล้างอุปกรณ์ในการดีดสี ล้างเสร็จแล้วผมก็จะใช้สีเขียวนะครับ ในการดีดเพิ่มเติมลงไป ครับสีนี้ตามใจชอบนะครับไม่ไม่จำกัด ครูกรก็จะผสมตามใจชอบเหมือนกัน ใส่สีแดงนิดหน่อยครับเพื่อเป็นสีสัน เรามาดูกันครับว่าปลาเราจะออกมารูปแบบไหนบ้าง อ่านี่ก็จะเป็นรูปปลา หลังจากที่ครูกรรอสีตรงนี้แห้งนะครับครูกรก็จะพิมพ์องค์ประกอบอื่นๆเพิ่มเติมลงไปเรื่อยๆจนกว่าภาพจะสมบูรณ์ครับ
ครับก็ ตอนนี้ก็ได้ผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ครูกร ได้สาธิตขั้นตอนการทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็ลองทำตามที่ครูกรได้สาธิตไปนะครับหวังว่านักเรียนจะทำได้ทุกคนนะครับ